น้องโลมาทาครีมหน่อยค่ะ ทาโลชั่นหน่อยนะคะ เออเฮ้ยทาใหญ่เลย หนูสะบัดแรงไปไหมลูกอ่ะทาโลชั่นหน่อยค่ะ ผิวจะได้นุ่มๆทาครีมหน่อยค่ะ ทาครีมให้มามีหน่อย ทาครีมให้มามีหน่อย ทาโลชั่นให้หน่อย โอเค ทาครีมให้น้องโลมาหน่อย น้องโลมาทาครีมหน่อย โอเค ทาให้มามีอีก